สวัสดีครับ พบกับ SuriSofiaStory ในช่วง แกะของเล่น ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำเอาของเล่นของสะสม ทั้งใหม่และเก่ามารีวิวให้ชมกัน
Our will equal to yours.
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของเราเป็นครั้งแรก ก็สามารถเข้าไปกดติดตามพวกเรากันได้ที่ช่อง SuriSofiaStory เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวของเล่นของสะสมแบบนี้
Strange, we all right?
สำหรับของเล่นที่เราจะนำมาแกะกันในวันนี้ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครจาก AVENGERS นั่นก็คือ DOCTOR STRANGE จาก AVENGERS Infinity War
I'm Doctor Stephen Strange. I need you to come with me.
ซึ่งภาพยนตร์ของ DOCTOR STRANGE ภาค สอง กำลังจะลงฉายในช่อง Disney Hotstar ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลย DOCTOR STRANGE จาก AVENGERS Infinity War หรือ MMS สี่แปดสี่ งานจากค่าย Hot Toys ผลิตและออกจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย เมื่อเปิดออกมาก็จะพบกับโมเดลฟิกเกอร์และอุปกรณ์จาก DOCTOR STRANGE MMS สี่แปดสี่ มาดูกันที่โมเดลฟิกเกอร์กันก่อนเลย ในส่วนของหัวก็ปั้นหัวของ DOCTOR STRANGE ได้เหมือนเอามากๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงผม สีผม และหนวดเคราทำออกมาได้เหมือนกับในภาพยนตร์เลย ในส่วนของวัสดุที่ใช้ทำชุดก็จะเป็นผ้า ก็ไม่มีส่วนไหนที่ทำมาจากหนัง จึงวางใจได้เลยว่าชุดผ้าแบบนี้สามารถเก็บไว้ได้นานแน่นอน ส่วนจุดต่อจุดขยับ ก็ทำออกมาได้อย่างแข็งแรง สามารถจัดท่าเล่นท่าได้ตามใจชอบเลย มาดูกันที่อุปกรณ์เสริมกันบ้าง ก็จะมีชุดเอฟเฟกต์วงแหวนมหาเวทแบบนี้ รวมทั้งมีชุดมือมาให้อีกเยอะมากๆ ซึ่งเป็นมือไล่คาถาในรูปแบบต่างๆ ทำให้เราสามารถจัดท่า DOCTOR STRANGE ได้หลายรูปแบบมากๆ จากนั้นก็มีดวงตาของอากาโมโตะ ซึ่งมีทั้งแบบลืมตาและก็แบบปิดตา แล้วก็มีสลิงริงมาให้อีกสองอัน จากนั้นก็มีวงแหวนแมนดาล่าแบบกลมมาให้อีกหนึ่งคู่ ซึ่งเราสามารถเอาไปใส่ที่มือของ DOCTOR STRANGE ได้เลย แล้วก็มีแบบสี่เหลี่ยมมาให้อีกหนึ่งอัน จากนั้นก็มีเอฟเฟกต์ที่เป็นรูปดาบ มีเอฟเฟกต์ที่คล้ายกับเป็นเชือกแบบนี้ แล้วก็มีฐานยืน DOCTOR STRANGE รวมทั้งเสาดัดและก็ที่หนีบ จากนั้นก็มีเอฟเฟกต์ที่เอาไว้ใช้สำหรับต่อสู้ ซึ่งเราสามารถสวมเข้าไปที่แขนของ DOCTOR STRANGE ได้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นข้อต่อมือสำรอง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผ้าคลุมนั่นเอง ซึ่งผ้าคลุมตัวนี้จะมีแม่เหล็กอยู่ที่คอ เราสามารถเอาไปติดกับ body ได้เลย และสุดท้ายก็มีฉากหลัง backdrop สวยๆแบบนี้ ที่เป็นรูป Doctor Strange มีแขนงอกออกมาหลายๆแขน โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นโมเดลฟิกเกอร์กันดู เริ่มด้วยการใส่ดวงตากาโมโต ซึ่งมีมาให้สองแบบคือแบบลืมตากับแบบปิดตา ส่วนสลิงลิงเนี่ย ถ้าเราไม่เอาใส่ที่มือเราก็เอาไปแขวนที่ตัวแบบนี้ก็ได้ จากนั้นก็มาสวมผ้าคลุมกันดู ซึ่งผ้าคลุมตัวนี้จะยึดติดด้วยแม่เหล็กแบบนี้เลย จากนั้นมาลองเปลี่ยนมือกัน เพื่อเราจะได้เล่นเอฟเฟกต์แมนดาล่า ซึ่งเราจะใช้มือแบบนี้ในการสวมเข้าไปในวงแหวน จากนั้นก็เอามือไปสวมที่ตัวของ Doctor Strange ได้เลย เราก็สามารถเอา Doctor Strange ไปโชว์แบบนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์ตัวสี่เหลี่ยมกันดูบ้าง ซึ่งก็ใช้มือแบบเดียวกันเลย เดี๋ยวมาลองเล่นตัวเอฟเฟกต์ที่เป็นเหมือนเชือกกันดูบ้าง นี่ก็ต้องถอดมือออกมาก่อน แล้วก็สวมตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้เข้าไป สำหรับการเล่นเอฟเฟกต์ที่เป็นดาบเราจะต้องเปลี่ยนมือก่อน โดยจะต้องใช้มือที่เป็นมือกำแบบนี้ สำหรับตัวเอฟเฟกต์ที่ใช้สำหรับการต่อสู้ ก็เล่นแบบนี้ได้เลย จากนั้นมาลองเล่นเอฟเฟกต์ตัววงแหวนอันเล็กกันดูบ้าง นี่ก็ต้องถอดมือออกมาก่อน แล้วก็ยัดตัวเอฟเฟกต์แบบนี้เข้าไป ซึ่งมือของ Doctor Strange เราสามารถใช้มือที่เป็นมือแบบไล่คาถาแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะดัดขา DOCTOR STRANGE ขึ้นไปเพื่อนั่งในท่าขัดสมาธิ แล้วใช้ที่หนีบยึดกับเสา แบบนี้ก็ได้ ซึ่งบอกเลยว่า DOCTOR STRANGE เนี่ยสามารถตั้งโชว์ได้หลายท่ามากๆ โอเคเมื่อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอา DOCTOR STRANGE ไปโชว์กันเลย